เบ้าตาลึกตาโทรมไม่สดใส แต่หลังทำตาไป DM เข้ารัวๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 6 เดือนแล้วนะคะ เฟิร์สทำเทคนิค Celeb Eye กับทีมแพทย์ที่ APEX ค่ะ สวัสดีค่ะเฟิร์สนะคะ วันนี้เฟิร์สก็มาอัปเดตตาที่ APEX ปัญหาตอนแรกที่เฟิร์สกังวลนะคะ ก็คือชั้นตามีความไม่เท่ากัน ชั้นตาหลบในข้างหนึ่งกับอีกข้างหนึ่งมันจะเห็นชั้นแต่ก็ไม่ได้ชัดมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบแต่งหน้ายากนิดนึง แล้วก็ติดขนตาเราแบบมันไม่เห็นชั้นตาเราเลยค่ะก็หลังจากทำไปครบ 6 เดือนนะคะ ตามันเข้าที่ตั้งแต่ช่วงแบบ 2-3 เดือนแรกแล้ว คือชั้นตาไม่มีความเล็กลง คือมันดูเนียนสวยขึ้นค่ะ ก็คือชอบมากตอนนี้ เวลาที่ไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนจะไม่รู้ว่าเอ้ยไปทำตามา แต่ว่าจะถามว่าทำไมมันสวยขึ้น เฟิร์สก็จะบอกว่าเออทำตาที่ APEX ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีปัญหาเหมือนเฟิร์สนะคะ หรือว่าอยากที่จะแบบดูสวยขึ้น โดยที่แบบคนดูไม่ออกว่าไปทำอะไรมา เฟิร์สแนะนำว่าให้เข้ามาทำที่ APEX ได้เลยค่ะ ทำออกไปแล้วสวยแน่นอนค่ะ ตาสวยหวานไม่หอยแครงต้องที่ APEX เท่านั้นนะคะ